สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิ มาพาเบิ่งสวนหญ้างามๆเนาะค่ะพี่น้อง งามบ่หญ้าให้งัวข่อย เอาหญ้ามาอวดพี่น้องเนาะค่ะ ตอนบ่ายๆแดดอ่อนๆเนาะค่ะพี่น้อง หญ้างามๆเขียวชอุ่มพูนคอกงัวอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง บ่ได้เอางัวออก เขาเขาคอกแล้ว เขาคอกแต่เว้นตัดหญ้าให้มันกิน สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง